รอกันมานานใช่ไหม นี่ไง รูป Official Render OnePlus แปดที สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคน วันนี้นะครับเสริญเสริญเสริญนะครับ ก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับ เกี่ยวกับสาวกของเจ้า OnePlus เจ้า OnePlus แปดที เนี่ย ตอนนี้เนี่ยก็มี leaks นะครับ Official Render เนี่ยหลุดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยนะครับ เอาไว้ตรงนี้นะครับ เผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านกันได้อีกทีหนึ่ง คือเจ้าตัวรูปตัวนี้เนี่ยนะครับเขาเจอกันอยู่เนี่ยในเจ้าตัว source code นะครับของ Oxygen โอ เอส Beta สี่ นะครับทำให้เรารู้ว่าเจ้าตัว OnePlus แปดที เนี่ยจะหน้าตา render เนี่ยจะเป็นยังไง แต่ว่าอย่างที่ผมบอกเนี่ยเจ้าตัว render เนี่ยส่วนมากเนี่ยมันจะแอบสวยนะครับแล้วก็ทำได้ดีกว่าเจ้าตัวจริงนะครับ แต่ว่าในทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็สามารถดูเป็นตัวอย่างได้ก่อนที่จะเปิดตัว ก่อนที่เราจะเห็นรูปจริงๆของมันเนี่ยว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ อย่างที่ผมบอกเนี่ยด้านหน้าของสกรีนเนี่ย ดีไซน์เหมือนเดิมเลยนะครับ ด้านหน้าก็เป็น punch hole นะครับ กล้อง punch hole อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ แต่ว่าเจ้าดีไซน์ก่อนๆเนี่ยของอย่างเจ้า OnePlus เจ็ด ที Pro เนี่ยก็จะไม่มีแล้วนะครับ ก็คือเป็นเหมือน body เป็น full screen เป็น full screen display เลย ตรงนี้เนี่ยเราจะไม่ได้เห็นอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยดีไซน์ของ สองพันยี่สิบ เนี่ยก็จะเป็นดีไซน์แบบเป็น punch hole อยู่ทางด้านซ้ายมือ เหมือนกับ flagship รุ่นหลายๆ รุ่นที่เราเห็นกันอยู่นะครับตอนนี้ ส่วนถ้าเกิดว่าสังเกตจากขอบบนแล้วก็ขอบล่างเนี่ยนะครับ ถือว่า bezel เนี่ยหายไปค่อนข้างที่จะเยอะมากๆแล้วครับ แต่ว่าตรงนี้จุดสังเกตนิดนึงเนี่ยที่ผมสังเกตได้นะครับ คือด้านข้างของมันเนี่ยสังเกตดีๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยจะเป็น curve screen แล้วนะครับ จะเป็นค่อนข้างที่จะเป็นสกรีนแบบ flat นิดนึง แต่ว่าถ้าถามผมเองนะ คือผมชอบแบบนี้มากกว่าแบบ curve screen มากกว่านะครับ เพราะว่าปัญหาการ touch ลั่นเนี่ยของมือถือหลาย ๆ รุ่นเนี่ยมันก็ยังมีอยู่นะครับ ส่วนเรื่องสีเนี่ยจากในรูปเนี่ยก็มีการเป็นการ confirm นะครับ แล้วก็ยืนยันว่าเราเนี่ยในเจ้ารุ่น แปดที เนี่ยก็จะมีสี Glacier Green ให้เราเหมือนเดิมนะครับ เหมือนในเจ้าตัว OnePlus แปด เหมือนกันนะครับ ส่วนสเปคเนี่ยนะครับในชิปเซตด้านในเนี่ยก็จะใส่เจ้าตัวชิปเซตไม่ว่าจะเป็นชิปเซต Snapdragon แปดหกห้า หรือว่า แปดหกห้า Plus เนี่ยตรงนี้เราต้องมารอลุ้นดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่า แปดหกห้า Plus เนี่ยประสิทธิภาพการทำงานเนี่ยก็จะสูงกว่าเจ้าตัว แปดหกห้า อยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนในเรื่องของกล้องเนี่ยก็ confirm มาเรียบร้อยแล้วว่าจะใช้เจ้าตัวเซนเซอร์ หกสิบสี่ ล้านเมกะพิกเซลนะครับ ส่วนเจ้าตัวชาร์จเร็วเนี่ยก็ยังเป็น หกสิบห้า วัตต์ หรือว่า Super Warp Charge นั่นเอง แล้วก็ใน source code เดียวกันเนี่ยนะครับ เราก็ไปเจอเจ้าตัว OnePlus Nord ตัวใหม่เนี่ยที่กำลังจะเปิดตัวเนี่ยว่าเป็น codename ว่า Billy เนี่ยนะครับ จะมีการใส่เจ้าตัว micro เอส ดี card มาให้เราด้วยนะครับ มีช่องใส่ให้เราด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมชอบมากเพราะว่าคือมันหายไปตั้งแต่ OnePlus X แล้วอะนะครับ ดีที่เขาเอากลับมา ส่วนตัวผมเองนะชอบมาก ยิ่งถ้าเกิดเอามาใส่ในตัวของพวก flagship นะครับ หรือว่าเรือธงเนี่ย ก็จะดีใจมากกว่านี้นะครับ แต่ว่านี่ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีของเจ้าตัว OnePlus Nord รุ่นต่อไปนะครับ แล้วก็นี่ก็อย่างอีกเรื่องหนึ่งดีกว่าที่สำคัญนะครับ คือในช่วงของวันเปิดตัวเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกก็ยังมีการก็ยัง confirm อยู่ดี ว่าจะเปิดในช่วงของกันยายนก็คือเดือนนี้แล้วนะครับ ยังไงก็นี่เป็นข้อมูลทั้งหมดของผม ถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์กดแชร์ subscribe ทุกคนคิดว่าเจ้าตัว OnePlus แปดที เนี่ยพอเห็นรูปร่างหน้าตาเนี่ยออกมาเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย render ออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยชอบไหม หรือว่าจะไปจัดเจ้าตัว OnePlus แปด Pro นะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ วันนี้สันเสริญสรรเสริญนะครับ ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมใส่หน้ากากด้วยแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe.